มันจะเป็นหินยื่นออกมาเด็กน้อยก็มักมาโดดลงมาอาบน้ำโดดลงมาอาบน้ำ
มานี่มันเด็กน้อยตายอยู่หั่นบ่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ครับมื้อนี้ครับ ผมสิพาพี่น้องไป เบิ่งก้อนธาตุที่อยู่วัดป่าเมืองเหืองครับพี่น้อง ที่จะเป็นหินอยู่กลาง แม่น้ำโขงนะครับ ที่ไผเคยว่าวัดป่าเมืองเหืองจะรู้ครับว่า หินก้อนธาตุ
นะครับก้อนธาตุนี่ครับ
ของชาวบ้าน ชัยพรเขาเจ้าเอิ้นกันมาแต่ปู่แต่ย่า นี่แหละครับก้อนธาตุครับเดี๋ยวผมสิพาไปนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปขึ้นเรือก่อนครับพี่น้อง นะครับ นี่จะเป็น ร้านกาแฟเป็นรีสอร์ทนะครับเพิ่นกำลังสร้างครับพี่น้อง เดี๋ยว ขี่เรือไปครับพี่น้องไปครับ พี่น้อง ฝั่งฟากนั้นก็จะเป็นสปป.ลาวครับ เดี๋ยวนี้ครับไปกับนายพรานครับ นายพรานเก่งนะครับ เก่งปัสนิงนะครับซื้อเฟซเพิ่น จากย่านเมียจังหน่อยครับนี่ ครับเดี๋ยว ไป
เอาสิไปปล่อยกอไป
นะครับขึ้นเรือครับพี่น้อง ไปกันเลยครับพี่น้อง
เพื่อนพูด
นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ฝั่งมันจะเป็นสปป.ลาวนะครับ นี่จะเป็นดอนกลางครับดอนเขียวเขาเจ้าเอิ้นว่าดอนเขียว
นั่งดีๆครับเดี๋ยวรถร่วง
นะครับก้อนธาตุนี่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับก้อนธาตุครับ
ไปหาพ่อ
ไปครับเตรียมแล้วครับเครื่องหางเขา
ได้แล้วนาทีทัน เอาพักออกไหม
เตรียมตัวออกเดินทางครับพี่น้องไป อันนี้เขา ให้ยังนี่ ชุด ปอมมองวะ อันนี้จะเป็นปอมมองของชาวบ้าน เป็นชุดมองของชาวบ้าน ชัยพรนี่ครับพี่น้องนี่ บรรยากาศเดินเบาครับเดิน เครื่องเบา
ลมเย็นสบายครับมีแดด
แห้งว่ะ น้ำลงมาแล้ว
สื่อ
โอ้ย
เรียบร้อย
นี่ครับถึงฝั่งเรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับคุณครับ
เกือบเปียก ขึ้นมาไหม
ชนะ เห็นไหมครับเห็นไหมตากล้อง
โอ้ครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำไหลก่อนครับพี่น้อง น้ำไหลลงมาจากทางเหนือแล้วครับ พูดแล้วครับไหลลงไปนครพนมพูดแล้วครับ ไปครับผมจะพาขึ้นไปเบิ่งดูบรรยากาศ รอบๆชั้นใต้นะครับพี่น้องนี่
ไม่กินข้าวครับ
โอ้ยปลายังหันถึงเบ็ดได้หัน
โอ้ ไม่ต้นนี้บ่เนาะเอาม่วงกูมาเนี่ย
เนี่ย
เหมือนมาตาย
เฮ้ยมอง
ต้นปุ๋ยนี่
โอ้น้ำวุ่นเลย ฝั่งฮะจะเป็นสปป.ลาวนะครับ โอ้คนข้าเจ้าไหลมองว่าอยู่ใต้
แม่นอะไรมอง ปลาใหญ่ฮะแล้วมันไหวทวนน้ำ มองกันนี่มองน้ำไหลนี่น้ำวน
ไอ้มองบ่ายเฮียสองลำ
คือมีดินปะ ดินคืออยู่ปะ
มันไม่อยู่สูงเนาะอันนั้นก็ที่ชีวิตที่กันตัวดอนเขียว
บ่
เป็นตอนเจียวครับผม
มันคาก่อน้ำเสาะบ่ได้มันคาหินทางหน้าเพิ่นซื้อ
มันเป็นน้ำวุ่น
เฮ็ดคลิปเอาชีวิตรอด
มันเป็นน้ำวุ่นแล้วมันก็สิข้างเห็นบ่นี่เห็นบ่ มองอะไรที่เป็นน้ำวุ่นเนี่ยแต่ก่อนมันก็สิข้างที่นี่มันก็สิข้าง พวกไม้มันก็ขึ้นเลย แล้วก็
ห้องวางน้ำ
มันเป็นถ้ำยาวเข้าไปบัดนี้ก็เลย ไปถามผู้เฒ่าที่เขาเจ้ามาตั้งบ้านมาบุกเบิกอยู่ก็เลยว่าถ้ำนะมันเป็นทางเที่ยวของพญานาคที่มันซอดขึ้นไปพุ่นภูโลนพุ่น
ทำ ไปผู้ร้อนบ่นี่
ฮอดภูโลนแม่นถ้ำมันสิไปซอดอยู่ภูโลน
โอ้ สมพ่อหินก้อนนี้มันสิ
กับขึ้นภูสิงห์ ไปสองเส้น ออกจากภูโลนดิ่งเข้าภูสิงห์พุ่น แต่ว่าภูสิงห์ขึ้นไปเขาเจ้าอันบ่เห็นทางไปแต่ว่าอัน ทางจากนี้ขึ้นไปภูโลนน่ะ
นี่ครับเป็นตำนานมาครับนี่มันมีหินตาแมว
มีถ้ำเป็นถ้ำ ถ้ำ
ถ้ำบ่ถ้ำหินตาแมว
เป็นถ้ำ เป็นถ้ำ
อยู่ในก้อนธาตุนี่ครับนี่
ก็เป็นทางเที่ยวว่าง่ายเป็นทางเที่ยวของพญานาคที่เที่ยวไป บูชาสักการะพระ กราบพระอะไรว่าง่ายว่าเขาวัดนั่นแหละ
ฮอต อ๋อฮอตเวลาก็ต้องได้ไป
ว่าง่ายเป็นทางเที่ยวนั่นแหละว่าง่ายทางเข้าไปวัดไปอย่างนี้แหละ
ของพระ
ทางสะพอของเขา
แม่น
อยู่ใต้นี่มีอันถ้ำบ่ติ
เอาบักเบียร์นี่เอาไหลมองคิวตกมองเดียวกันนี่ คือกันนี่ของกูนี่ก็ตกนี่เอานี่ ไปในวิทย์นี่มันสิเป็นว่างอยู่หั่นแล้วก็ตกมองกันนี่ แล้วก็ไปกู้อยู่วัดป่าเมืองเหืองหั่น ฝากไปจักหน่อยฝากไปวัดป่าเมืองเหืองไปหั่นแล้วก็ไปกู้ บัดนี้ไหลไประยะนี่จากนี่ลงไปวัดป่าเมืองเหืองนี่เป็นปากห้วยอยู่หั่นเห็นบ่
อืม
มันเป็นปากห้วยมันไงเลยแหละ มันสิมีงูใหญ่ออกมาอย่างหั่นแหละมาตามมองบักเบีย
ตึมเลย
ความใหญ่นี่ก็ว่ามันลมขีนไปแล้วมอง มุมมามองกองมองไป แล้วก็เงาดำๆแล้วก็เข้าใต้วัดท่านแล้วก็หายไปเลย
อ๋อนี่ครับเป็นความเชื่อนะครับเป็นตำนานนะครับ
นี่แหละมองใหญ่ๆนี่แหละบ่อยู่เลย
เป็น เรื่องจริงเลยครับ
ใช้วิจารณญาณนะครับ
เสียแล้วแล้วก็ต้องมองมาตรงนี้
นี่ครับ มือนี่ครับมาเห็น ชาวบ้านเพิ่นใส่มองอยู่นี่ครับ เพิ่นเล่าประวัติของเกาะก้อนธาตุ เป็นบางส่วนนะครับนี่ ได้ทำการจ้างเพิ่นมาครับ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นไปไดไปเบิ่งน้ำคลิปเลยครับพี่น้อง ไปครับ
แมวเนี่ยมันเขาเอิ้นมันเป็นหม่องเล่นน้ำ หม่องอาบน้ำว่าแล้วว่าไง
ตาแมว น้ำแห้งพวกเราจึงเห็นบ่ถ้ำนะ
น้ำบ่แห้งบ่เห็น ต้องมุด
มุดเลาะลงไปใต้พุ่นบ่
ลงไป ก็มุดลงไปบ่เลิกตะกี้มันจะเป็นหินยืดออกมาสิละหินตาแมวเนี่ยมันจะเป็นยืดออกมาสิละ
บ่
ยืดออกมาแต่ฟังหั่นหม่องโคกบักกันหม่องโคกบักเงี้ยวหั่น มันจะเป็นหินยืดออกมาเล็กน้อยก็มักมาโดดลงมาอาบน้ำโดดลงมาอาบน้ำ
มานี่มันเด็กน้อยตายอยู่หั่นบ่
น้ำ บุญยามงานเทศกาลสงกรานต์เขาก็มีงานบัดนี้ก็มาลงมาเล่นน้ำมันก็ตาย
ตายอยู่ไหนนี่
จมน้ำตายหลายคนอ่ะ
ก้อนธาตุนี่
แม่นอ้ายบักกันเอื้อยบักกัน เอื้อยบักสะไปนี่เด้ เอื้อยออดนั่นเด้แต่ว่าจมน้ำอยู่นี่คือกัน
ไป
ไทบ้านนะมาจมน้ำอยู่นี่หลาย
อ๋อ
ช่วงซบหลังๆบัดนี้มันมีเทคโนโลยีได้มี
เขาวนลงไปใต้ถ้ำ
สุดว่ายน้ำมีสุดดำน้ำเขาก็เลยมาดับเบิ่ง
เพื่อคนที่เขายังบ่เห็นครับผมจะพาไปเบิ่งนะครับ นำทางไหม
หัว
นี่ครับเป็นเกาะก้อนธาตุนะครับเป็นก้อนหินอยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับ เพิ่นจะมาเฮ็ดศาลใส่ ช่องดังๆเคยเอาลงมีคนเอาลงหลายอยู่ครับ นะครับเข้ามาบรรยากาศก็จะมืดๆนะครับ โอ้ไม้ยุง
สายโยกเลยครับ
นะครับ เมื่อกี้นะครับจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ
แม่น
น้ำท่วมบ่นี่ขึ้นมานี่
บ่ท่วม ขึ้นฮอดพี่
บ่ท่วมวะ
บ่ขึ้นท่วมมาฮอดนี่
คือบ่ท่วมวะ
เมื่อกี้แล้ว
ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ พญานาคครับเป็นความเชื่อครับ โอ้หน่อไม้นี่คือเป็นสีนี่วะ นี่ครับพี่น้อง หน่อไม้อย่างสวยงาม
กินไม่ได้นะครับ
เอา สารนี่ไปใส่แล้ว ฮะ
น่าจะลื่นลงหรือเปล่า
คือเรือและเรืออันเดียวนี่เลย ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วครับ ถามไม่เก่งนะฮะ เขาเจ้าย้ายไปใส่แล้ว
เอ๊ะสามไปใส่ สารหาเจอเราไหมครับ
เพิ่นย้ายหนีเลยเนาะ บ่มี ย้ายหนีแล้ว บ่ นี่ครับบรรยากาศจะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับพี่น้อง บ่ตะกี้มีศาลอยู่นี่
เขาจะเฮ็ดใหม่ละมั้งกันนี่ดิ
ฮะ บ่มีตะกี้ศาลนี่เขาเจ้ายกไปแล้วนี่ นี่ตะกี้อยู่นี่ เป็น ศาลใหญ่เลยเป็นศาล
พังบ่
ฮะ
มันพังบ่
พังกระเทนตัวแถวนี้
จะเมียนแล้ว
เนี่ยตอนแรกเขามาติดสร้างนี่เนาะ
ตะกี้มีอยู่นี่
โอ้มีเงินบุ
เคยมาอยู่
โอ้มาเอา
นี่นะครับ บรรยากาศรอบ
ได้ชอบกูได้ลาบแล้ว
ข้างในนะครับ
เวลาเราเกรงใจเลยมันโยก
ครับจุดที่เฮามานะครับ จะเป็นม่องแพที่สูบน้ำนะครับนี่แหละครับก้อนธาตุครับเดี๋ยวผมสิพาเป็นร้านกาแฟนะครับที่ตอนที่เราจะลงมานะครับ
ไปนี่แหละครับพี่น้อง
นี่เราขึ้นมาอยู่ เทิงๆนี่ครับพี่น้องนี่ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับเด้อ
ยอดเลยครับพี่น้อง
ตะกี้เคยมีศาลอยู่นี่ครับนี่ เป็นศาลาน้อยๆ
เจ้าเศร้าแล้วเขาเจ้าเฮ็ดแบบใหม่แล้วนี่เดี๋ยวเขาจะมาปรับปรุงใหม่แล้ว
หมออันนี้เห็นอันนี้ก็เห็นแต่โดนละอันนี้ก็เลย นี่ โอ้พี่แม่นวะ
เออไม่ได้ว่ามันห้างเลยหมด
เลย โอ้เรียบร้อย
ทิศบ้าบ่ทิศป่าเหี่ยเขาจะ
เนาะเขาเจ้าขนมาเขาเจ้าจะขนกลับเองเลย
ป่าเหี่ยเขาจะ
โอ้คนผมมาเที่ยวแล้วตะกี้มีคนมาเที่ยวในวัดป่าเมืองเหืองแล้วกับ ได้
เขาก็เช่าเรือดิ
ซื้อตั๋วพอได้เสาเรือพอได้มาอัน
เช่าเรือมานั่ง
ก็มาซุมื้อนี่เขาเจ้าก็ยังมาอยู่เลยล่ะ
ผมมาเบิ่ง
มื้อนั้นกูไปเข้ากูมาไล่มองเขาเจ้าก็ยังมาอยู่
บ่ตะกี้พวกเขาตัวออกตัวอัดเรายังเฮ็ดอยู่นี่เราไปเฮ็ดอยู่พุ่นแล้ว
บ่ตัวเราไปเฮ็ดเป็นพ่อค่ำเด้เพิ่น
อยู่ในทางนั้นไหมทายไป ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งได้อ่าน
นี่ครับบรรยากาศรอบๆกันประมาณนี้ครับ
หามาใหม่
เกาะก้อนธาตุนะครับเพิ่งเคยมาเห็นนะครับพี่น้อง แต่ว่าเคยมาถ่ายที่นั่นนะครับ
เดี๋ยวมาเราเอาน้องไป
บ่กูได้โชคได้ลาภแล้วนี่กูว่าเสียงได้โชคได้ลาภ
เดี๋ยวเรากินกับทานนี่ จะเป็นกางเกงเตะเป่า เป่า
นี่เพิ่นเอามาให้ใช้เด้เพิ่นบ่ได้
ตะกี้มีสารมีอันนั้นอยู่ที่พวงมาลัยท้องเต็มเลย
คนแค่ประโยชน์เห็นนะครับ
ผมขอซะไปซื้อขนม
แต่มันไปเกิดประโยชน์นะ
เอาไว้มันก็เป็น
เห็นว่าไปพูดล่าสุดให้ผมไปใส่เกิดประโยชน์
ลาเป็นหมวก เป็นสนิม
อุ้มมาเลยบอก เอาอีกแล้ว
เอาแม่ก็สิยกขึ้นนะ
กูอยากขับบอลฟังอยู่
นึกว่า
นี่ครับบรรยากาศ น้ำจะไหลลงมาแต่ สายเหนือครับ ไหลลงไปที่ใต้ครับพี่น้อง
ทุกปีของเขา
นี่ครับพี่น้องครับร่องรอย แปลกประหลาดนะครับความเชื่อ
น้ำท่วมแล้วมันก็
ส่วนบุคคลนะครับพี่น้อง เป็นร่องรอยครับ เป็นบ่ครับเป็นคู่ไปเลยครับ ขนชิงลุกครับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกาล่ากันไปครับภาพ นี่แหละครับพี่น้อง นะครับเดินทางกลับครับ การน้ำวนเลยครับพี่น้อง
น้ำวนเลยครับพี่น้อง
เครื่องกับพอเครื่องครับพี่น้องครับบรรยากาศขากลับนะครับพี่น้องนี่ แต่ว่าน้ำวนแห้งขนาดเลยครับ
นี่พาเพิ่งครับมี เป็นทางเข้าไป
ทำไหนทำบ่
นี่ข้างๆนี่ละพาเพิ่ง
ทำบ่
มันก็จะเป็นอุโมงค์เข้าไปข้างใน
โอ้
โอ้
นี่เงื่อมคือไหลมากสิ
อ๋อแลนดูน้ำ
นี่ครับบรรยากาศรอบๆเกาะก้อนธาตุนะครับพี่น้อง นี่ครับนายพรานว่า จะมีถ้ำนะครับอยู่ในนี่ นี่บ่
ไปเลยครับเดินนั่นแหละ
เข้าไปได้นี่บ่
เออเข้าไปข้างในเลย
โอ้นี่ครับถ้ำ มันยังล้อเข้าไปได้อีกอยู่บ่
ได้อยู่แล้วสถานะลง
น้ำท่วมบ่
แม่น้ำมันท่วม
โอ้
นกนางแอ่นนกอย่างอะไรอยู่ในนั้นเขาบอกว่ามีนกนางแอ่นหรือเปล่า
โอ้นี่ครับ
เขามีทาง
โอ้อันนี้ขึ้นโอ้มันจะกกระโดดน้ำก่อน นี่เอาภาพเลยเห็นปกพอดีเลย
นี่เขาจะสกัดแล้ว ตกแค่หินยื่นออกมาข้างนอก
อ๋อหินตาแมวนี่ครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหินตาแมว เข้าสู่ฝั่งอย่างเรียบร้อยครับพี่น้อง ต้องเล่าให้มัน